สวัสดีครับสี่โมงแรงครับมื้อนี้กับเซียนล่องครับ สองคน ต่ออยู่รอตีนบ้านครับผมเอาเจ้าเสือคิมครับใส่ไว้นี่ฟากกกขามนี่ใกล้ๆนี่ เซียนล่องใส่เสือผาไว้นี่ครับ ส่วนเจ้านุ่มเปรี้ยวไฟไปฟากดอนพุ่นครับ เสียงนกสู่กันจนจนจนอยู่ทั้งคู่ทั้งหยัง เพิ่นก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเบิ้งแล้วครับนี่ถนนจอดไปนี่ รถก็ได้ ขึ้นไปเบิ้งแล้วครับ เดี๋ยวหมานบ่หมานเพิ่นกลับมาพุ่นละเนาะ นะครับ กับเซียนล่อง เจ้านมเปรี้ยวสู่กันครับป่านนี้สิบ่หมานอยู่บ่จังไดบุ แดดแดดครับฮ้อนฮ้อนโอ้ย ฮ้อนครับพี่น้องเอ้ย เอา อาจารย์เอ้ยพุ่นเซียนล่องมาแล้วครับพุ่น ปัดปัดมาแล้วหมานบ่หมานบ่พุ่นเบ้ยจวดจวดใช่ปะหมานบ่หมานครับ รุ่นเฮ้อ ถือถุงอยู่ไว้ครับบ้านนี่ โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นหมานอยู่บ่นี่ โอ้อยู่ใกล้ๆบ้านกับหมานเด้อพี่น้องบัดสิหมาน อ้าวมาแล้วครับเพิ่นไปยามนก เอามาสองต่อมือนี่เอานี่เสี้ยนล่อง
ครับสวัสดีครับ
เออบ่ได้บอกไว้มือนี่หมาน เฉลยเจ้า
น้ำเกี่ยว
หนุ่มเปรี้ยวจัดอีกแล้วจักหน่อยเพิ่นที่หนีไปเฮ็ดงานครับบ้านนี้ บ่ได้ต่อแล้วเจ้าผู้ใหญ่ผู้เดียวแล้วสายเดียวโหคือหมานเดี๋ยววะ บอกว่าไปเฝ้านกแน่ว่าจักมันเสียงใดเป็นเสียงใดบ้าน
งานบักริวอยู่
นี่แม่นบักลิ้วบ่ล่ะบ้านเสียงน้อยๆ ฮะ แม่นอยู่บ่ เออเอาแม่นก็ดีเอารุ่นมือแรงอีกทีนึงครับผม สรุปคลิปครับ ครับอาจารย์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบแล้วครับ สรุปแต้มเนาะ ถ่าเสี้ยนล่องอยู่ครับเดี๋ยวนี้ โอ้อยู่จนคำมับครับโน่นบ้านว่าบอกไก่บ้านก็เลยพากันเอาลงคำ นกก็มาคำคำมันห่อนครับ เสี้ยนล่องไปทางพี่ แปวนกอยู่ยังม่อนี่เห็นมาอยู่ครับ ส่วนของผมเอาลงแล้ว เอาลงจอดถาเพิ่นอยู่นี่ละเพิ่นหนึ่งบ้านนี่มาอยู่ครับ ที่ได้เพิ่มบ่ได้เพิ่มเอาถาเพิ่นจะเข้าครับมืดตึ๊บเลยมือนี่เต็มแม็กเลย ส่วนท่านร่องเพิ่นก็ต่ออยู่ทางบ้านเพิ่นครับนี่บ้านเพิ่นก็ไปเส้นนี้แหละครับลัดไปนี่แหละ เครื่องกัน อยู่คนละมุม แต่เสี้ยนร่องตีคือนานมากเนาะเห็นแสงไฟมาแล้วครับสิแมนเพิ่นบ่เท่านั้นละ โอ้จนมืด จืดตือ เอาไปทางไหนเอาลงมาแล้ว ได้เพิ่มอยู่บ่
บ่แล้วเลยเตียวนี่ละ
ได้ตัวเดียว
บ่เหยียบ
ใส่ละตัวใด เอา อำลาผ้าจากพี่น้องเขาเพียงเท่านี้ครับมือนี้ได้ ได้หนึ่งแต้มครับ เซียนล่องเฉลยเจ้านมเปรี้ยวครับ เอาคำมืดตื้อๆนี่ได้เปิดไฟเอานกเขาตุ่มแล้วเป็นที่เขากง ว่าอยู่ไกลยังพากันเมื่อคำ ขอบคุณทุกกำลังใจครับอาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับผมกับเซียนล่องบัดดีครับ
ครับ
มืดตึ๊บเลยไป